ครับ สวัสดีครับ นี่บ่าวโหลนครับ นี่มาเพิ่ม พามาเบิ่งวัตถุดิบครับ วัตถุดิบ ชมวัตถุดิบครับ โปรเจกต์ต่อไปครับ แต่ว่าเฮ็ดไว้ถึงแล้วครับ <laughs> เป็นปีแล้วครับ รากต้นโมก ผมชำไว้ครับ รากต้นโมกเอาไว้ทำบอนไซครับ อันนี้ครับ อันนี้เพาะเม็ดครับ ต้นอันนั้นครับ ต้นมะขามเทศ อันนี้ก็ยังจากต้นมันนี่ครับ ตายแห้งมาแล้วครับ อันนี้ก็เป็นต้นใหญ่แล้ว จากรากก็เป็นต้นใหญ่มาแล้วครับ เสียลายตาจักหน่อยนะครับ บ่ได้หดน้ำ หดน้ำแน่ บ่ได้หดน้ำแน่ครับ ถืกฝนแน่ บ่ถืกฝนแน่ครับ นี่ ต้นโมก ต้นโมกครับ ในโปรเจกต์ต่อไปครับ อันนี้ก็โมกหนู เขียงไว้เป็นเดือนแล้วครับ <laughs> ยังบ่ได้มาตอน ต้นพันธุ์ครับ ยังบ่ได้เอาลงดินนะครับ จนปิ้นมาแล้ว กะว่าจะเขียงให้มันปิ้นคักๆ แต่ก็ปิ้นเป็นเดือนแล้วครับ สามเขียง สามกิ่งครับ เตรียมตัวตอนเฮ็ดต้นพันธุ์ต่อครับ อันนี้ก็ไทรใบกลมครับ ชำถิ่มไว้ครับ ช่วงนั้นตัดต้นไม้กิ่งมันหักลงมาครับ อันนี้ต้นมะขาม ต้นมะขามเพาะเมล็ดเนี่ย ผมเพาะไว้จั่งซี้ครับ บางอันผมก็เพาะถิ่มไว้จั่งซี้ครับ จิ้ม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 ถิ่มไว้จั่งซี้ เดี๋ยวผมค่อยมาถอนเอาครับ ไปเฮ็ดสวนป่า โปรเจกต์ต่อไปครับ นี่ ต้นไทร ไทรป่า ไทรขี้นกครับ ประมาณว่ามีเท่านั้นนะครับ ต้นโมกครับ นี่อีกหม่องหนึ่งครับ อันนี้ราก 2 ปีได้มั้งครับ ประมาณ 20 ถุงได้มั้งครับ ถ้าผมจำบ่ผิด เกือบๆ 20 ถุง 20 ต้นครับ ผมจำใส่ต้นนี้ ทดแล้วทดอีกครับ ผมปล่อยแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาคัดกิ่งเฮ็ดลงกระถางเลยครับ ผมเตรียมกระถาง <laughs> กระถางขี้ไล่ๆ ไว้แล้ว กระถางก้อนหิน กระถางเนี่ยครับ มื้อนี้คลิปสั้นๆ ครับ พาชมต้นโมกครับ ไม้วัตถุดิบ เดี๋ยวเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ อันนี้ฮะ อันนี้รากมัน ไปเบิ่งต้นมันครับ นี่ครับต้นมัน <laughs> อันนี้ก็ทดแล้วทดอีกครับ มันบ่ได้ช่วง บ่ได้เวลา จังหวะเฮาอยู่ ช่วงเฮาอยู่เฮาก็บ่ได้เฮ็ด นี่เฮาก็ทดถิ่มไว้ ยังบ่ทันเข้าลวดอยู่ครับ อันนี้ต้นตอมัน ตามจริงมันต้องเข้าลวดไว้แล้วครับ นี่ครับ เข้าไว้ส่ำนี่ ครูบาอาจารย์มันบอกว่าเข้าไว้ตั้งแต่ส่ำนี้ครับ ถ้าบ่เข้าตั้งแต่ส่ำนี้มันแข็ง นี่คือหม่องนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาคัดยอดมันครับ ขึ้นตรงหม่องอยู่ ขึ้นมาสิได้อยู่ครับ ต้นโมกเพิ่นว่าเฮ็ดยาก เฮ็ดยาก ไอ้เพิ่นว่าเฮ็ดง่ายครับ มันว่าเฮ็ดยาก โอ้ย เฮ็ดยากแต่ใดก็ใครบอก เพิ่นบอกว่าต้นโมกเฮ็ดง่ายครับ อันนี้เขียงสารพัดเขียง เขียงแล้วเขียงอีก ตัดแล้วตัดอีกครับ <laughs> หมุนอุยปุยครับ ขาวลวดเริ่มอมลวดแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เข้าถิ่มไว้แต่เถิงแล้ว อันนี้ต้นมันทื่อๆ ผมก็เลยเห็นจากช่องหลายๆ ช่องมันเขียง มันฉีด มันขูด จัดไปครับ ก็พอได้อยู่ครับ มันก็เริ่มเบ่งมาแล้วล่ะครับ มันเป็นกิ่งตอนครับ ผมตอนต้นกิ่งใหญ่จักหน่อยครับ อันนี้ต้นเหง้ามัน นี่ต้นโพธิ์ โพธิ์ผมก็ โพธิ์ที่ผมปลูกมันก็ถอนออกจากนี่ครับ มา วัตถุดิบผมพาเบิ่งชมวัตถุดิบอย่างเดียวล้วนๆ มานี่ครับ มีหลายกระถางครับ ต้นโมก อันนี้ต้นมะกรูดบ่เกี่ยวครับ <laughs> มาต้นโมกครับ สลายตาจักหน่อยแล้วครับ นี่ผมก็เคียงไว้แล้วครับ นี่ครับ ต้นอันนี้ครับ เมาขี้นกครับ เมาขี้นก เมาขี้ม้า บ้านผมเอิ้นหมากเมาขี้ม้าครับ ทางใต้เพิ่นเอิ้นเมาขี้นก เมาขี้นก เมาขี้ม้า แต่เลี้ยงยากครับ ต้นเมาเนี่ย มักน้ำ ถ้าน้ำแห้งเนี่ยนี่เหี่ยวเลยครับ นี่ผมยำไปแบบบ่ได้เข้าลวด ยำหมายถึงตัดมั่วๆ ถิ่มไว้ครับ พอมันเหี่ยวแล้วมันบ่รู้จักสิเฮ็ดจั่งใดกับมันครับ พอมันเหี่ยว อันนี้ก็มาจากกระถางคือกันครับ มันขึ้นตามกระถางก็จิ้มๆ มาปลูก ชุดแรกๆ ครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ พาเบิ่งต้นโมก อันนี้เข้าลวดไว้ก็หักถิ่ม ถึกตัดต้นบักม่วงครับ อยู่ใต้ต้นบักม่วงก็เลยหัก อันนี้ก็ทดใหม่ เบิ่งว่ามันสิขึ้นให้บ่ ทีแรกก็ว่าสิได้กิ่งนี้ เป็นกิ่งหลัง หรือจั่งใดสักอย่างนี่แหละครับ ผมเหลือไว้สองกิ่ง ว่าเฮ็ดกิ่งนี้เป็นกิ่งหลัง เฮ็ดอาจจะบ่ตรงตำราปานใดก็จั่งว่ากันครับ ทีแรกแล้วก็คิดว่าจะทดหม่องนี้ จักมันจะขึ้นจั่งใดให้บัดนี้ครับ ต้องดึงกิ่งกันใหม่ครับ อันนี้ก็ทดใหม่แล้ว มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ พาเบิ่งต้นโมก โมกลา โมกหนู โมกหนูมีต้นเดียวครับ ยังเป็นต้นแม่อยู่ ส่ำนี้แหละครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ